มารู้สึกกายรู้สึกใจรู้สึกลมกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเลย สูดปล่อยสูดปล่อยอย่างนี้นะคะ เราก็เพียงเอาสติหรือว่าจิตไปรับรู้นะคะ ลมเข้าออกตรงนี้แหละ ตรงนี้มันหมายถึงการปฏิบัติเลยนะคะ การทำงานเลยจิตของเราทำงานนี่แหละค่ะ ไม่ยากหรอกนะคะ ถ้าเรารู้หลักนะคะ รู้หลักของ การ ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ก็คือการย้อนสอนจิตเข้าไปข้างในนะคะ ย้อนสอนจิตเข้าไปข้างในนี่แหละ นะคะ อ่ะ ณ เวลานี้นะคะ แม่ก็ได้ประเมิน อ่า แฟนคลับนะหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าในประเทศนะคะ นอกประเทศนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ รู้สึกว่าการทำอานาปานสติของแฟนคลับนะคะ ได้ผลนะคะ ได้ผล นะ แม่ก็คิดไม่ถึงว่าจะได้ผลนะคะ เพราะว่าณเวลานี้นะ มีผู้ที่เกิดสภาวะนะคะ ผู้ที่เกิดสภาวะ ที่ ปฏิบัติแล้วเห็นทุกข์มากนะคะ แล้วก็เกิดจิต เปลี่ยนนะคะ เกิดมันสลบมันดับบางทีก็ชาไปทั้งตัวแล้วก็ฟื้นมานี่นะคะ นี่แหละค่ะ ก่อนที่จะเกิดสภาวะทุกคนนี่นะ จะเจอทุกข์มากมายเลยนะคะ ทุกข์อธิบายไม่ได้เลยนี่แหละ เป็นผลการทำอานาปานสตินะคะ อันนี้คือผลของมันนะ ผลของมันค่ะ ฉะนั้นนะ ณ เวลานี้นะ ปฏิบัติไปเลยนะคะ อันนี้มันอยู่ที่ความตั้งใจของเราด้วยนะคะ การที่มี อิทธิบาทสี่นะคะ ความตั้งอกตั้งใจนี่แหละนะ พอเริ่มปฏิบัติเนี่ย มันจะมีอินทรีย์ห้าพละห้าขึ้นมานะคะ มันจะมีโพชฌงค์เจ็ดนะ อริยมรรคมีองค์แปดตามมาเลยนะคะ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ย มันจะตามกันขึ้นมาเลยนะคะ ชื่อเหล่านี้นะตอนที่ปฏิบัติมันยังไม่รู้ชื่อหรอกนะคะ เราก็ปฏิบัติไปก่อนนะคะ ค่อยมา เทียบเคียงนะ ชื่อทีหลังว่าเราปฏิบัติตรงนี้นะเกิดสภาวะนี้มันชื่ออะไรทีหลังนะ ให้มันถึงสภาวะก่อนไม่ค่อยไปเทียบเคียงนะคะ ถ้าเราไปรู้จักชื่อแล้วเนี่ย มันจะเป็นสัญญานะ ทำให้เราเนี่ย มั่นหมายว่าจะต้องถึงตรงนี้จะต้องถึงอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้มันเป็นสัญญามั่นหมายนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้พวกเราปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ ถูกตรงด้วยนะ ตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นสาวกสาวิกานะคะ ที่ปฏิบัติมาเนี่ย ปฏิบัติอานาปานสตินะคะ ในสติปัฏฐานสี่เนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกว่า ตั้งเป้าไว้เลยว่าเพื่อ เกิดบารมีธรรมนะคะ นะอย่างน้อยถ้าไม่วิมุตติหลุดพ้นก็เข้าเกิดในสุคติภูมินะคะก็คือเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะอยู่ใน กระแสจิตเทพเทวดาหรือพรหมนี่แหละทุกคนตั้งเป้าไว้อย่างนี้นะคะอันนี้ก็ถูกนะคะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็ตั้งเป้าไว้ว่าเพื่อวิมุตติหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอันนี้อันนี้เป็นที่สุดแห่งธรรมเลยนะคะ ใครจะตั้งเป้าไว้แบบไหนก็แล้วแต่นะตั้งไว้นั่นแหละดีแล้วนะตั้งโครงการไว้ตั้งเป้าหมายไว้ แต่หน้าที่ของเราคือปฏิบัติอานาปานสติ รับรู้ลมเข้าออกอยู่เสมอเสมอนะคะลมมันจะเข้ายาวมันจะออกยาวลมจะเข้าสั้นหรือออกสั้นแค่รับรู้มีสติแค่รับรู้ตรงนี้ นะเราก็จะเห็นทุกข์นะคะเห็นเวทนาเนี่ยเห็นทุกเวทนาก่อนนะคะ จะเห็นทุกข์มากมายนะแตกต่างกันไปนะคะตามวาสนาบารมีตาม กรรมที่เราทำไว้นะคะ กรรมนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในศีลห้านะที่เราทำมาอดีตชาตินะคะ นะศีลทั้งห้าข้อนี่แหละเราเราทำบกพร่องในศีลข้อไหนข้อไหนมันจะปรากฏให้เราเห็นขณะที่เราปฏิบัติธรรมนะคะศีลห้าเป็นศีลพื้นฐานเป็นศีลใหญ่นะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่ปฏิบัติมาเนี่ยถ้าจิตอยู่ข้างในจริงๆนะคะมีสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่จริงๆเนี่ยมันจะเห็นทุกข์นะคะคือเห็นทุกเวทนานะคะสุขนี่ยังไม่พูดถึงเลยนะคะต้องต้องเห็นทุกข์ก่อนหมายความว่า ใครที่เริ่มปฏิบัติเนี่ยนะมันจะตกนรกก่อนนะคะนี่แหละมันจะตกนรกก่อน เมื่อตกนรกขุมนั้นขุมนี้ขุมโน้นนะคะ เทียบเคียงดูกันแล้วกันว่าขุมไหนบ้างนะคะเพราะว่านรกเนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกับศีลทั้งห้าข้อนะคะ ถ้าใครบกพร่องศีลข้อไหนนะคะนรกตรงนั้นเลยนะคะ นะไม่ว่าอดีตชาติปัจจุบันชาตินะคะ บางคนนี่ชาตินี้ไม่ได้ทำหรอกนะคะไม่ได้ผิดศีลห้าเลยเท่าไหร่แต่ว่า เห็น มี เจ้ากรรมนายเวรมาทวงนะคะเยอะแยะมากมายอันนี้มันต้องมองย้อนไปอีกหลายภพหลายชาตินะคะที่ผ่านมา เราระลึกชาติไม่ได้เราอย่าเพิ่งตัดสินใจว่า กฎแห่งกรรมไม่เห็นยุติธรรมเลยยุติธรรมแน่นอนนะคะไม่มีอะไรที่ลบล้างคำสอนพระพุทธเจ้า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นนะคะ นอกจากลมหายใจนะคะสู่การหลุดพ้นตรงนี้แหละถึงจะ แก้กรรมได้จะตัดกฎแห่งกรรมได้ ตัดภพตัดชาติ ตัดกรรมตัดเวรนะ ตัดหนี้ตัดสินนะคะ ตัดภพตัดชาติสู่ความวิมุตติหลุดพ้นได้นะคะ หนีกรรมได้ตัดกรรมได้ถ้าทำอานาปานสติ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่พระพุทธองค์ให้มานะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่มีใครลบล้างได้ ส่วนใหญ่ไม่มีใครที่เข้าถึงนะคะ ถ้าใครที่ไม่ตั้งใจจริงๆเนี่ยเข้าถึงยาก นะคะ สูตรกฎแห่งกรรมนี่แหละ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปรู้อะไรมากมายนะ แค่รู้ลมหายใจเข้าออกนะคะ ว่าขณะนี้ลมสัมผัสที่จมูกซ้ายจมูกขวาหรือในโพรงจมูกนะคะ ใหม่ๆนี่ทำสมถะ นะต้องรับรู้ลมตรงนี้นะคะ ตรงปลายจมูกตรงนี้นะคะ ให้เห็นนะเห็นสัมผัสของลมก่อน การเห็นสัมผัสของลมเข้าออกนี่เป็นการฝึกสมถะหรือฝึกสมาธิ ให้เราเนี่ยมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่ก่อนนะคะ เป็นกำลังนะคะ เป็นกำลังวังชา เป็นกำลังสมาธิสมถะที่จะเอาไปประหัตประหารกิเลสนี่แหละ ถ้าใครไม่ทำสมาธิหรือทำสมถะจะไม่มีกำลังเลยนะคะ ที่จะขุดกิเลสตรงนี้นะคะ ขุดอนุสัยกิเลสตรงนี้ ฉะนั้น ลมหายใจนี่แหละนะคะ ขุดกิเลส ขุดอนุสัยกิเลส ขุดอาสวะกิเลส อาทินวะกิเลส หรืออะไรก็แล้วแต่สังขารบาปอกุศลนะคะ โมหะอวิชชา กิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าเรานี่แหละ มันจะขุดออกมาทีละตัว ทีละตัวพอเกิดขึ้นมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึกทุกข์ทรมานเจ็บปวดนี่แล้วมันจะดับไปนะ มันจะอยู่กับเราไม่นานแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เวทนามันไม่เที่ยงเที่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ก็คือมัน มันไม่เที่ยงนะคะ มันทุกข์มันไม่มีตัวตนนี่แหละคำนี้เป็นคำสอนที่พระพุทธองค์นะคะ เรียกว่าไตรลักษณ์นะคะ ไตรลักษณ์คือลักษณะสามอย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ขันธ์ห้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่มีตัวตนนี่แหละนะคะ ใครที่จะลบล้างใครที่จะเถียงคำนี้ไม่มีทางนะคะ เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปรู้อะไรมากมาย จะรู้จักขันธ์ห้าหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้รับรู้ลมนะคะ มีสติกับลมหายใจเสมอเสมอเสมอนี่แหละ แล้วเราจะเห็นนะคะ เห็นทุกข์นะคะ เห็นทุกเวทนาก่อน ทุกเวทนาก็คือความไม่ไม่เที่ยงนี่แหละนะคะ เกิดเวทนานี้ขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ดับไป เกิดเวทนาโน้นขึ้นมา มันก็ดับไป เวทนาทั้งกาย และทั้งใจของเรานี่นะ ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนานะคะมันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่ระดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะคะนี่แหละเพื่อนๆอ่ะนะมันเป็นสิ่งที่มันยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์นี่เราพิสูจน์ได้ถูกไหม พิสูจน์ได้ทดลองได้เห็นผลจริงแต่วิทยาศาสตร์ดับทุกข์ไม่ได้ เป็นทางโลกไป <coughs> นะคะวิทยาศาสตร์เป็นทางโลกไปแต่พุทธศาสตร์นี่พิสูจน์ได้ ดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจริงนะคะสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นมาในจิตในใจในกายของเรานี่แหละ เราเห็นเราวางเฉยเราอุเบกขากับมันดับทุกข์ ดับตัดภพตัดชาติตัดกิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้า ตัดความเป็นตัวตนของเรานี่แหละนะคะไม่ต้องไปตัดอย่างอื่นนะคะข้างนอกเนี่ยเราบอกว่าไม่ชอบสิ่งนั้นเราจะตัดสิ่งโน้นสิ่งนี้ตัดไม่ได้หรอกข้างนอกนะคะเราต้องมาตัดข้างในเรานะคะโดยใช้แรงลมนะคะพลังอานาปานสติ เข้าไปตัดเข้าไปขุดเข้าไปคุยกวนขึ้นมาแล้วมันจะดับ เวทนาทุกชนิดเลยเวลามันเกิดมาเนี่ยมันเกิดขึ้นมามันจะทุกข์แล้วมันดับไปนะ มันไม่อยู่กับเราแน่นอน ทุกครั้งที่เกิดทุกเวทนาขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะอยู่นะสักพักแล้วมันจะจากเราไปมันไม่อยู่นะคะมันไม่ใช่ตัวเดิมเลย ตัว เวลาอะไรเจ็บขึ้นมาสุดๆๆไม่ว่าจะเจ็บกายเจ็บใจเนี่ยนะ พอมันดับไปแล้วเนี่ยอันนั้นคือแล้วไปนะตัวนั้นนะตัวใหม่จะเกิดขึ้นนะ ตัวใหม่เกิดขึ้นตัวเก่านี่ไม่มาแล้วมันไปแล้วนะคะ มันอย่างนี้จริงๆนะคะ และมันหมดจริงๆด้วยไม่งั้นพระพุทธองค์จะบรรลุธรรมใต้ต้นโพได้ยังไงพระพุทธองค์ทุกข์มากมาย ทุกข์เสียดแทงหัวอกหัวใจทุกข์ทั้งกายทั้งใจ ถูกบีบคั้นนะคะถูกเสียดแทงทั้ง คนในครอบครัวนะคะทั้งเรื่องราว บ้านเมืองนะคะทั้งในพระสกนิกรที่อยู่ในปกครองของสมเด็จพระบิดาถูกไหม มีการรบราฆ่าฟันแย่งเมืองกันนะคะแย่ง ถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครอบครองบีบคั้นหัวอกหัวใจพระองค์ท่านทำไมพระองค์ท่านพอบรรลุธรรมใต้ต้นโพแล้วอิสระเสรีเกิดฉับพลันรังสีโชติช่วงชัชวาลทั่วในโลกชมพูทวีปนี้นี่แหละค่ะ ทุกดับได้จริงๆนะคะตัดภพตัดชาติได้จริงๆตัดกรรมตัดเวรตัดกิเลสตัณหาอุปทานในขันธ์ห้าได้จริงๆค่ะ นะฉะนั้นพวกเราอย่าท้อถอยอย่าผิดหวังอย่าท้อแท้ แม้แต่วันนี้มีแฟนคลับนะถามเรื่อง ผมตัดกามราคะไม่ได้ว่าเนี่ยผมตัดความต้องการทางเพศไม่ได้ใช่เลยถ้าเราไม่ทำอานาปานสติจะตัดไม่ได้จริงๆนะคะ แม่ก็แนะนำให้ทำตรงนี้แหละค่ะให้อยู่กับลมหายใจทั้ง เอ่อเข้าทั้งออกนี่แหละค่ะทั้งลมยาวลมสั้นนะคะ หรือว่าบางทีไม่เห็นลมเราเราก็แค่รู้ไปนะคะไม่เห็นลมเราก็ต้องสังเกตไปนะเนี่ยถ้าอยู่กับลมยาวๆช้าๆลึกๆหายใจเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา นะเห็นเวทนาอะไรเกิดขึ้นอุเบกขาวางเฉยกับมันนี่นะมันจะตัดกามราคะได้จริงๆนะคะ นะก็พุทธตัวอย่างที่เราเห็นคือพระพุทธองค์นี่แหละนะทุกข์มากมายทำไมพระองค์ถึงหลุดพ้นได้จิตอิสระโชติช่วงชัชวาลนะในคืนวันเพ็ญเดือนหกใต้ต้นโพวันนั้นนี่นะแล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะที่ล่วงลับไปแล้วนะคะในโลกใบนี้ที่เรารู้จักตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสานะ หลวงปู่แหวนหลวงปู่อะไรมากมายนะคะเยอะแยะทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ล่วงลับไปแล้ว นะ พระองค์ท่านเหล่านั้นนะคะพระ เป็นอริยสงฆ์นะคะที่ตัดภพตัดชาติตัดกรรมตัดเวรได้จริงๆนี่แหละคนที่เป็นตัวอย่างให้เราก็มีนะคะเดี๋ยวนี้แฟนคลับแม่นะคะมีหลายคนนะคะที่เกิดสภาวะ ตัด นะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจอิสระขึ้นมาได้นะคะนี่แหละค่ะ เพราะว่าการทำอานาปานสตินี่มันเป็นผลนะคะมันมีผลนะคะต่อการ ตัดกิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าตัดความเป็นตัวตนของเรานี่แหละ เราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะคือเอาจริงเอาจังกับมันนะอย่าท้อถอยอย่าท้อแท้ อย่าเห็นแต่ความสุขสบายอย่าไปมองหาความสุขเวลาปฏิบัติต้องมองหาความทุกข์นะคะต้องมองหาเวทนานะคะที่เป็นทุกขเวทนานี่แหละต้องตกนรกก่อนตกนรกไม่รู้กี่ขุมกี่ขุมแล้วค่อยขึ้นสวรรค์พอจากนั้นขึ้นสวรรค์แล้วเราจะมาติดพรหมนะติดสุขปีติสุขปีติสุข จากนั้นจิตของเราจะสู่ความเป็นเอกคตาจิตตั้งมั่นแน่วแน่เป็นหนึ่งอันนั้นแหละนะคะ จิตที่มีกำลังมากนะคะเหมือนเรามีกำลังพร้อมที่จะประหัตประหารกิเลสแล้วก็ใช้จิตตัวนี้นะคะทำวิปัสสนานะคะโดยตามรู้ดูตามรู้ตามเห็นอ่าตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะสำรวจสังเกตขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้โดยอาศัยแรงลมหายใจพาสติพาจิตขึ้นลงขึ้นลงข้างในเรานี่นะ นะสังเกตภายในเรานี่แหละภายนอกเราควบคุมมันไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัตว์เราเขาอะไรก็แล้วแต่แต่ภายในเราควบคุมได้นะเรา ทำตัดได้นะคะ ฉะนั้นเรามาอยู่กับภายในเราอยู่ตลอดเวลา ด้วยอานาปานสติ มีสติอยู่กับลมหายใจ สังเกตเวทนาที่กาย ความรู้สึกที่ใจ อุเบกขาวางเฉยกับมัน แล้วจะตัดทุกข์ได้ ตัดภพตัดชาติ จากลมหายใจสู่การหลุดพ้น